สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องนี้สำหรับแฟนบอลพันธุ์แท้สำหรับคนที่ชอบ Premier League และสำหรับคนที่รักนิวคาสเซิลนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคุยถึงข่าวการย้ายทีมของทีมเรานะครับ ที่ในช่วงเดือนมกราเนี้ยดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ แต่ก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ในเบื้องหลังนะครับ และในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าอะไรที่ทำให้การย้ายทีมของการย้ายทีมหรือการซื้อนักเตะของนิวคาสเซิลในเดือนนี้เนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นรวมถึงการวางแผนในอนาคตของทีมในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นะครับนิวคาสเซิลของเราเนี่ยในตอนนี้ไม่น่าดูเหมือนว่าไม่น่าจะเซ็นนักเตะใหม่ในเดือนนี้เนื่องจากงบประมาณที่จำกัดนะครับ แม้ว่าจะได้กำไรอาจจะได้กำไรจากการขายอัลไมรอนไปยังแอตแลนตายูไนเต็ดในราคา สิบเอ็ด ล้านปอนด์ก็ตาม แต่เมื่อมาพิจารณาพิจารณาดูแล้วเนี่ยเงินที่ได้มานั้นก็ไม่น่าจะเพียงพอกับเราในการเสริมทัพในเดือนนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาหลักของทีมในตอนนี้ก็คือพวกเขาต้องยังต้องพึ่งพานักเตะชุดเดิมในการแข่งขันทุกสัปดาห์อยู่ตอนนี้นะครับ แต่อย่างไรเนี่ยทีมเราก็ไม่ดูแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยังวางแผนทำการศึกษานักเตะที่น่าสนใจตอนนี้ โดยเพื่อเตรียมทัพเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ซึ่งเราก็เห็นว่าพวกเขาได้ทำการบ้านโดยการส่งสเกลไปดูฟอร์มนักเตะหลายๆคนในลีกต่างๆ ตอนนี้นะครับ ทีมของเราก็ให้ได้เห็นคุณค่าของการรอจนถึงตลาดซัมเมอร์ในการเสริมทัพ เพราะว่าดูแล้วเหมือนว่าทีมนิวคาสเซิลจะเชื่อว่ามีโอกาสในการได้ผู้เล่นที่มีคุณภาพสูงกว่า และที่สำคัญคือนักเตะที่มีคุณคุณค่าการลงทุนในเดือนมกราอาจจะไม่คุ้มค่าในการใช้จ่ายนะครับ เพราะการซื้อนักเตะในช่วงนี้มักจะมีราคาสูงกว่าปกติ โดยเฉพาะนักเตะที่ทีมใหญ่ให้ความสนใจเนี่ยอาจจะโดนกดราคาสูงสำหรับตลาดซัมเมอร์นิวคาสเซิลก็มีแผนที่จะเสริมทัพอย่างจริงจังนะครับ ดูจากแหล่งข่าวหลายๆแห่ง และพวกเขาก็อาจจะใช้เงินการจากการขายนักเตะบางรายรวมถึงการบริหารงบประมาณอย่างรอบคอบเพื่อให้สามารถนำเงินไปลงทุนในการเสริมทัพในตำแหน่งที่ทีมต้องการในอนาคตนะครับ และก็ในล่าสุด ของรายจาก การรายงานข่าวของ The Chronicle Live ก็ได้พูดว่า นิวคาสเซิลได้ติดต่อไปยังโจนาธาน เดวิส กองหน้าของริวในตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่สนใจของทีมหลายๆทีม ทีมใหญ่หลายๆทีมตอนนี้ โดยเดวิสสามารถ ที่ย้ายทีมได้แบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ การเซ็นสัญญากับเขาเนี่ย อาจจะเป็นโอกาสที่ของนิวคาสเซิลที่จะได้กองหน้าที่มีศักยภาพสูงมาร่วมทีมโดยไม่ต้องจ่ายค่าตัว ในตอนนี้นะครับ แต่นอกจากโจนาธานเดวิสแล้วเนี่ยยังมีนักเตะอื่นๆที่นิวคาสเซิลของเราได้พูดคุย กันภายในสโมสรอย่างเช่น มาเดียสคุนยาของวูฟและเบนจามินเซสโกซึ่งทั้งสองคนนี้คุณคุณสมบัติและความสามารถ ก็ทำให้ ทีมนิวคาสเซิลเสริม และแกร่งขึ้นกับได้ในอนาคตกับทีมของเรานะครับ การที่นิวคาสเซิลให้ความสนใจกับนักเตะเหล่านี้ก็ แสดงให้เห็นว่านะครับเอ็ดดี้ ฮาวและทีมงานกำลังมองหาผู้เล่น ที่สามารถเข้ามาช่วยทีมในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็ว ความแข็งแกร่ง หรือความสามารถในการทำประตูนะครับ ในความคิดของผมเนี่ย แม้ว่า ทีมจะมีการวางแผนสำหรับซัมเมอร์แล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่าหากนิวคาสเซิลไม่ได้เสริมทัพนักเตะในเดือนมกรานี้ อาจจะมีปัญหามากมายตามมาโดยเฉพาะ ในตำแหน่งที่ค่อนข้าง จะบาง และต้องพึ่งพานักเตะชุดเดิมๆในการแข่งทุกสัปดาห์นะครับ หากเกิดปัญหาขึ้นกับอีแซคในขณะที่วิลสันยังไม่ฟิตกลับมาเนี่ย ทีมต้องหันไปพึ่งพานักเตะคนอื่นๆ ซึ่งอาจจะทำให้ทีมเสียสมดุลได้ แล้วก็เกิดถ้าเกิดปัญหากับเมอร์ฟี่ตัวปีกขวาแล้วเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบต่อการเล่นในแกวแนวรุกแน่นอน โดยที่ไม่มีตัวเข้ามาเสริมนะครับ ทีมเนี่ยผมว่าต้องการความลึกในทีมและ เพื่อรองรับในการแข่งขันที่มีกันทีๆในตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะในรายการอย่างเช่น Premier League เอฟ เอ Cup แล้วก็ Carabao Cup ที่ใกล้ๆจะมาถึงนี้ แล้วก็ แน่นอนครับถึงว่าในตอนนี้จะไม่มีการเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่ในเดือนนี้ แต่พวกแต่นิวคาสเซิลเองก็ยังคงทำงาน ในเบื้องหลังอย่างหนัก โดยการมองหาผู้เล่นที่สามารถเสริมแกร่งให้กับทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับ ซึ่งการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีสุดที่ดีที่สุดสำหรับนิวคาสเซิลก็ได้ ในขณะในการสร้างทีมที่มีศักยภาพมากขึ้นในอนาคต พี่ๆน้องๆแฟนๆคิดยังไงบ้างครับ คิดว่าเราจะได้นักเตะใครคนไหนเข้ามามั่ง ดูแต่ผมคิดอยู่ในใจว่าถ้าเอาไมรอนย้ายออกไป เอ็ดดี้ฮาวก็คงจะกดดันให้บอร์ดซื้อใครเข้ามาสักคนหนึ่งเพื่อทดแทนแน่นอน แต่เราแต่อันนี้ก็ไม่แน่นอนครับว่าจะได้ใครหรือเปล่า โอเคนะครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ กับอัปเดตการซื้อขายสั้นๆ แล้วก็ ถ้ามีอะไร like sub and subscribe ข้างใต้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าทีมเราควรซื้อใครตำแหน่งไหน แล้วเราจะได้ใครบ้างไหม มาคุยกันได้ข้างใต้นี้เลยนะครับ โอเคครับแค่นี้ฝากไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ โอเคครับ บายละ